ไว้นะพี่แฝดก็ยัง ไม่รู้เจ้าของว่าเป็นของใคร ผมกล่าวว่าถ้าวันเนี้ยผมไปผมเจอเจ้าของอยู่นั้น ผมก็จะขออนุญาตมันขอนั่งพักนะเข้าป่าเนี่ยมาขอนั่งพักกันนะขึ้นนะทุกคนดู เป็นไปได้ยังไงทุกคน เจอไหม ทำไมมันพังเละขนาดนั้นนะ ผมว่าน่าจะมีการมาทำลายทิ้งนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะทุกคน ทุกคนครับวันนี้ผมก็มีแผนที่จะไปหาที่พักที่หนึ่งนะ ที่พี่แฝด เล็กเคยไปมา ผมก็เลยอยากจะรู้ว่าที่พักนั้น มันสวยงามแค่ไหน วันนี้ผมก็เลยอยากจะ ไปลองสัมผัสดูสักครั้งนะ แต่ ก็ไม่ได้ พี่แฝดก็ไม่ได้มานานแล้วนะที่พักแห่ง หลังนั้นตั้งแต่พี่แฝดเจอ ผมก็เลยถามพิกัดพี่แฝดดูนะว่า พอจะ บอกพิกัดผมได้ไหมว่าที่พักตรงนั้นมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมอ่ะ จะเข้าไป ดูนะว่ามันสวยงามอย่างที่พี่แฝดเล่าให้ผมฟังหรือเปล่า แต่ผมก็เจอในคลิปของพี่แฝดนะ ก็ดูแบบธรรมชาติสวยงามนะทุกคน ก็ <coughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะ ขอไป หาที่พักตรงนั้น แล้วก็วันหลังผมมาผมจะพาภรรยาผมมานั่งพักด้วยนะ ถ้าผมรู้พิกัดแล้ว ไปทุกคน งั้นฝากพี่ๆทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อ support ผมอีกหนึ่งช่องทางนะครับ และดูคลิปผมก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะ เพื่อให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะ ไปทุกคนเราไปหาที่พักกันดีกว่า ตอนนี้ผมก็ ทำการเดินทางมาได้อีกสักพักใหญ่ ๆ แล้วก็ ลงมาถึง ลำห้วยแล้วนะ นี่ก็เป็นลำห้วยเก่านะ ที่น้ำยังพอมีให้ใช้ เมื่อสักครู่เนี่ย เจอไหม น้ำมันกระจายออกเลยนะ มีปลานะปลาช่อนด้วยทุกคน เจอปุ๊บ มันก็ดีดตัวหนีออกไปเลยนะ ต้องหาดูนะทุกคนเผื่อ ที่ตรงเนี้ย แบบเนี้ยนะ น้ำขังเล็กๆ น้อยๆเนี่ยปูอาจจะมีก็ได้นะ แต่เราไม่มีเวลามาหานะเราต้องไปหาที่พักนั้นก่อน ผมว่า ที่พักนั้น มันอาจจะไม่อยู่เราก็ได้มั้ง นะทุกคน เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ น้ำพัดมาแรงมากเลยนะ ยังไงผมก็สันนิษฐานเฉยๆนะว่า สิ่งที่ผมพูดจะเป็นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะขอ หา ที่นั่งพักก่อนนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็เดินทางมาไกลแล้วยังไม่ได้พักเลยนะ เดี๋ยวก็หาที่ทำเลดีๆก่อนแล้วค่อยนั่งพักนะทุกคน นี่เลย เดี๋ยวขอนั่งพักตรงนี้เลยนะหาที่ร่มๆ ก็น้ำก็ค่อนข้างที่จะเสียงดังอยู่หน่อยนะ มาทุกคนเดี๋ยวขอนั่งพักตรงนี้เลย ที่มันร่มแล้วนะตรงนี้ น้ำก็ค่อนข้างที่จะเสียงดังหน่อยนะทุกคน ก็มีพี่เขาบอกผมว่าให้ผมใช้ไมค์นะคือผมใช้ไม่ถนัดนะ มาทุกคน ขอนั่งพักตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวขอเดินทางไปหาที่พักนั้น ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่พักของใครใครมาสร้างไว้นะพี่แฝดก็ยัง ไม่รู้เจ้าของว่าเป็นของใคร ผมกล่าวว่าถ้าวันนี้ผมไปผมเจอเจ้าของอยู่นั้นผมก็จะ ขออนุญาตมันขอนั่งพักนะเข้าป่าเนี่ยมาขอนั่งพักเขานะ ผมกล่าวว่าวันนี้ผมมาแป๊บเดียวนะแค่มาดูไว้ เผื่อวันหลังผมมาผมจะได้เตรียมของมาเยอะๆวันนี้ผมไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะ ก็คือแบบว่ามาแป๊บเดียวมาเจอแล้วก็ เจอเจ้าของก็นั่งคุยกันแป๊บหนึ่งก็จะขอตัวกลับอย่างเงี้ยนะ คนบรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะแบบร่มรื่น ขนาดแดดออกนะตอนเนี้ย ยังไม่รู้สึกว่าร้อนยังไม่รู้สึกว่าเหนื่อยเลยนะ แต่ผมแค่นั่งพักให้ขาผมเนี่ยหายล้าเฉยๆนะ โอ้ยสดชื่นนะทุกคน เป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะดีมากเลย ก็พรุ่งนี้นะทุกคน ผม จะไป หาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปแช่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้แช่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนานละ ผมคาดว่าพรุ่งนี้ผมจะลงไปแช่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะว่าวันนี้ผมคงจะไปไม่ทันแล้ว ผมต้องใช้เวลาเดินทางกลับและขึ้นไปหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางต่อดีกว่าตอนนี้ก็ หายเหนื่อยเอ้ยหายเมื่อยหายล้าแล้วนะ คน มาครับทุกคนตอนนี้ก็ เดินทางต่อแล้วนะ ก็คาดว่าอีกไม่ไกลเท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่า ผมถ่ายเนี่ยผมก็ เดินเกือบชั่วโมงแล้วก็ค่อยถ่ายอีกทีนะ เสียงน้ำก็ค่อนข้างที่จะดังนะ นี่ทุกคนต้องเดินลงนี่ไปก่อนนะ ก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะทุกคน เพราะว่า ก็ค่อนข้างที่จะลื่นอยู่นะ ก็ระมัดระวังอยู่ตลอดเวลานะทุกคน ประมาทไม่ได้เลย ทุกคน เดี๋ยว ผมจะขอนั่งพักตรงนี้อีกสักแป๊บหนึ่งนะล้างไม้ล้างมือตรงนี้ให้หายเหนื่อยก่อน นี่ผมเจอแอ่งน้ำละ ให้หายเหนื่อยก่อนนะ ไม่ใช่หายเหนื่อยนะทุกคนขออภัยนะผมขอล้างไม้ล้างมือตรงนี้ให้ร่างกายสดชื่นอีกสักหน่อยแล้วผมก็จะขอเดินทางต่อนะ ก็ ยุงก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะที่นี่แต่ผม ไม่ได้จะมานั่งพักตรงนี้ยาวๆผมก็เลยยังไม่ขอทำการก่อไฟนะทุกคน ทุกคนน้ำมันที่เนี้ยน้ำธรรมชาติอะเย็นมากเลยนะพอๆกับน้ำที่แช่ไว้ในตู้เย็นเลยอะ ทุกคนก็ เสร็จอันเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเดินทางไปหา ที่พักที่ตรงนั้นกันดีกว่า ไป ผมว่าอีกไม่ไกลแล้วนะ ไปเดินทางกันต่อ นี่ทุกคนตอนนี้ผมก็ เดิน ขึ้นมาแล้วนะ นี่นะทุกคนเหมือนเป็นอันนี้เลยนะ เขียงเลยนะที่ไว้สำหรับ หั่นเนื้ออะไรพวกนี้ได้นะเพราะว่าแบนเรียบเลยดูทุกคนสังเกต นะเดี๋ยว ไปทุกคน อ้าวทุกคน เรื่องที่ไม่น่าคิดก็เกิดขึ้นนะทุกคนดู เป็นไปได้ยังไงทุกคน เจอไหม ทำไมมันพังเละขนาดนั้นนะ เละ โอ้ยลื่นนะทุกคน เละเลยนะทุกคนไม่เหลือชิ้นดีเลย ทำไมกระจัดกระจาย ขนาดนี้ เอ้า นี่ก็มีอีกชิ้นหนึ่งทุกคน ผมว่าน่าจะมีช่วงที่ น้ำแรงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ หรือจะมี การมาทำลายทิ้งตรงนี้ ผมว่าน่าจะมีการมาทำลายทิ้งนะ ถ้าน้ำพัดจริงๆอ่ะ มันคงไหลไปไกลแล้วนะ โหทุกคนน่าเสียดายมากเลย ผมอดมาเจอเลยนะ แต่มาเจอกับ สภาพที่มัน ไม่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เสียดายมากเลยทุกคน ดูดิ โอ้โห อุตส่าห์ตั้งใจที่จะมา นั่งพักมา ขอเจ้าของที่ว่า อยากจะมาเยี่ยมมาพักตรงนี้สักหน่อย แต่กลับต้องมาเจอในสภาพที่มัน ดู ไม่เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ เละหมดเลย ผมว่าน่าจะมีการมาทำลายทิ้งนะตรงนี้ ผมว่าไม่ใช่น้ำพัดหรอก ดูดิทุกคน ไม่เหลือชิ้นดีเลยนะ นู่นก็อีก ที่หนึ่งนะทุกคนเจอไหม มันเละไปหมด มันกระจัดกระจายกันไปหมดเลยนะ มาทุกคนเดี๋ยวงั้นผมจะขอนั่งพักตรงนี้สักครู่หนึ่งนะ แบบว่ารู้สึก เสียใจนะ มาแล้วเจอในสภาพที่มันไม่เป็นรูปเป็นร่างละไปทุกคน ทุกคน ก็ ตอนนี้ก็รู้สึกเสียดายนะที่มาเจอในสภาพที่มันไม่เป็นรูปเป็นร่าง ดูดิ ข้างๆผมเนี่ยกล่าวว่า จะมานั่งพัก ชมบรรยากาศ แล้วก็ถ้ามันยังเป็นรูปเป็นร่างเนี่ย ผมก็จะพาภรรยาผมมานั่งแคมปิ้งตรงนี้ก็ยังได้เลยนะ เพราะว่ามันไม่ไกลมากเท่าไหร่ ประมาณ ชั่วโมงครึ่งเกือบ2 ชั่วโมงเนี่ยก็ ถึงแล้วนะ เพราะว่าที่มันนานที่มาประมาณชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงเนี่ย ก็เพราะว่าเรามาเราพัก เราไม่ได้เดินเรื่อยๆนะ เราเดินมาเราก็พักไปด้วย ภาพผมยังติดตาอยู่เลยนะ ที่เจอในคลิปพี่แฝดอ่ะ เหมือนเป็นบ้านเลยก็ว่าได้นะ บ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง อยู่กลางป่าอย่างเงี้ย ก็เสียดายนะที่มาเจอในสภาพที่มัน ไม่เป็นรูปเป็นร่างละ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้มารู้แล้วว่าที่ตรงนี้ ไม่ได้เป็นที่พักละ โอ้เฟลเลยนะทุกคน เสียใจ กล่าวว่าถ้าเรามาเจอเนี่ย เราจะได้ นั่งพัก แบบสบายๆกลับต้อง มาเจอในสภาพที่ หลุดลุ่ยทรุดโทรม แต่ผมดูจากฐานน่ะ มันก็น่าแข็งแรงนะ ที่ผมเจอในคลิปพี่แฝด มันไม่น่าจะถูกน้ำพัดไปง่ายขนาดนั้น ผมว่าต้องมี คนมาทำลายทิ้งนะ บรรยากาศดีนะทุกคนมีน้ำตกไหลผ่านมาเนี่ย แล้วตรงนี้ก็เป็นบ้านหลังเล็กๆอยู่หลังหนึ่งโอ้โห เป็นบรรยากาศที่ดี แต่ก็ต้องมา โอ้ไม่อยากจะพูดนะทุกคน เดี๋ยวขอนั่งพักตรงนี้ให้หายเหนื่อยก่อนนะทุกคน แล้วก็จะเดินทางกลับละ เพราะว่า อยู่ไปก็ ไม่มีอะไรละ เพราะว่าเรามาเราก็ไม่ได้เจอกับสิ่งที่เราอยากจะเจอ อยากจะเห็น เราอยากจะเจอเราอยากจะเห็น แต่สิ่งที่เราได้เห็นดูดิในสภาพแบบนี้ก็ บอกไม่ถูกเหมือนกัน เสียดายมาก บอกไม่ถูกเลยนะทุกคน เดี๋ยวก็ยังไงผมก็จะขอนั่งพักตรงนี้อีกสัก ครู่นะ ผมก็จะเดินทางกลับละ เพราะว่า เสียใจนะ มาแล้วไม่เจออย่างที่อยากจะเจอ อยากจะเจออีกอย่าง แต่ได้เจออีกอย่างก็ เฟลทุกคน ไป งั้นเดี๋ยวผมจะขอเดินทางกลับแล้วนะทุกคน ก็ผมจะขอปิดคลิปแล้วนะ ไว้พบกันคลิปหน้า คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ ไปทุกคน สวัสดีครับ